สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการพลังงานวันนี้นะครับพบกับผมอนุสรณ์ธรรมใจนะครับเพื่อสนทนาสถานการณ์พลังงานเพื่อให้เกิดประโยชน์ความรู้ที่จะเอาไปใช้แล้วก็ได้ติดตามสถานการณ์ล่าสุดของกิจการพลังงานครับ
บนถนนที่สองข้างทางเต็มไปด้วยอันตราย คนขับรถอย่างเรายิ่งต้องมีสติ เพราะหน้าที่ของเราไม่ใช่แค่ขนส่งสินค้าให้ถึงจุดหมาย แต่ต้องรับผิดชอบให้ทุกชีวิตบนถนน ได้กลับไปหาคนที่รัก อย่างปลอดภัย มาช่วยกันลดอุบัติเหตุบนถนนให้เป็นศูนย์
วันนี้เราจะมาพูดคุยกับผู้บริหารกระทรวงพลังงานดร.ทรงภพ พลจันทร์นะครับอธิบดีกรมเชื้อเพลิงธรรมชาติกระทรวงพลังงานนะครับสวัสดีครับท่านอธิบดีครับกับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ ดร.อนุสรณ์ครับ
ท่านอธิบดีครับมันมีแหล่งอื่นไหมฮะในผืนแผ่นดินไทยเนี่ยที่ที่พอจะมีศักยภาพ
ก็เอ่อในชั้นนี้เนี่ยนะฮะก็อยากจะพูดว่ามีหินอีกยุคหนึ่ง
ครับ
ซึ่งอายุประมาณ สามสิบ ล้านปีถึงปัจจุบันเนี่ย
อืม
ที่เกิดอยู่ในภาคภาคเหนือภาคกลางอ่าวไทยและก็ทะเลอันดามัน
ครับ ครับ อืม ครับ
ที่เรียกว่าเป็นตะกอนยุคเอ่อยุคยุคปัจจุบันยุคเทอร์เชอรีเนี่ยนะฮะ
อืม
ก็ที่เจอน้ำมันแหล่งแรกก็เจอในหินตะกอนพวกนี้ที่ฝาง
ครับ
นะครับขณะนี้กรมการพลังงานทหารก็ผลิตอยู่ประมาณพันบาร์เรล
อืม
นะฮะ พื้นที่ภาคเหนือส่วนใหญ่จะเป็นพื้นที่สงวน
ครับ
ของกรมการพลังงานทหาร
อืม
นะก็ได้เจาะมา ในฝางในเชียงใหม่ในลำปางที่จังหวัดแพร่
ครับ ครับ
แพร่นี่ขอเน้นหน่อยว่าเขาก็เจาะไม่เจอ
ครับ
นะฮะแล้วก็ที่พะเยาที่เชียงรายก็เจาะมาทั้งหมดละ
ครับ
ในทุกแอ่งตะกอนของภาคเหนือ
อืมอันนี้คือทางราชการก็ไปเจาะเองทำเอง
ก็พบปิโตรเลียม ไปเจาะเองของกรมการพลังงานทหารเนี่ยทำเองนะฮะเจาะเองแล้วก็ไม่เจอนะฮะก็เรียนว่า
อืม อืม ครับ
บางทีพี่น้องชาวแพร่อาจจะได้รับข้อมูลผิดๆหาว่าเจาะเจอน้ำมันมหาศาลอะไรเงี้ยผมเรียนยืนยันนะครับ
ครับ ไม่มีไม่พบไม่พบอ่า
ไม่มีฮะไม่มีก็ตอนนี้เนี่ยกำลังจะสำรวจอยู่ที่ลำปางนะฮะน่าจะมีบางบริเวณที่น่าสนใจ
อืม อาจจะมีใช่ไหมฮะ
แต่ อาจจะมีโอกาสมีแต่ว่าเจาะไปแล้ว สี่ห้า หลุมในในรอบ
อืม
ยี่สิบสามสิบ ปีที่ผ่านมาเนี่ยนะตลอดก็มีการสำรวจ
อืม อืม แต่ลำปางลำปางมันมีถ่านหินถูกไหมฮะ
ก็ไม่พบ ลำปางมีถ่านหินถ่านหินนี่มีแน่ก็ที่แม่เมาะอย่างเงี้ย
เออ อือฮะ ฮะ
นะฮะที่ลำปางก็มีถ่านหินซึ่งเป็นแหล่งถ่านหินที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย
อืม คือคือถ้ามันมีถ่านหินเนี่ยมันมีโอกาสที่จะมีแหล่งน้ำมันไหมไม่ไม่หรือไม่เกี่ยวกันเลยไม่เกี่ยวกันเลยมันไม่เชื่อมกัน
เออ คืออย่างนี้ฮะก็ก็ ก็มีโอกาสแต่ว่ามันต้องมีองค์ประกอบหลายๆตัวนะฮะ
ถึงถึงจะ
ถึงจะมีนะฮะสิ่งแรกเลยต้องเรียนก่อนว่า
เกิดขึ้น
ไอ้แอ่งตะกอนที่กำลังพูดถึงเนี่ยมันต้องมีองค์ประกอบที่สำคัญอยู่ สามสี่ ตัวที่สำคัญที่สุดเลย
ครับ
หนึ่งก็คือหินที่เป็นหินต้นกำเนิดปิโตรเลียม
ครับ
ที่จะสามารถกลั่นตัวเป็นน้ำมันเป็นแก๊สได้เนี่ย
ครับ
มันต้องเป็นหินที่มีซากอินทรีย์วัตถุหมายถึงว่าเป็นพวกเกี่ยวกับเศษไม้ใบหญ้าสาหร่ายอะไรเงี้ยก็เป็นตะกอนบนบกเป็นตะกอนในทะเล
ครับ
ในทะเลเนี่ยหลักๆนะที่เขาเจอน้ำมันกันมหาศาลหรือแก๊สกันแหล่งใหญ่ๆเนี่ย
ครับ
ก็จะเป็นพวกแพลงก์ตอนพวกสาหร่าย
อืม
นะฮะอันนี้อันนี้ก็เป็นตะกอนในทะเลส่วนบนบกเนี่ยก็นึกถึงเอ่อเอ่อบึงบรเพชร
ครับ ครับ
อย่างเงี้ยนะฮะก็จะต้องมีสารคล้ายๆว่ามีพวกเศษไม้ใบหญ้าพวกอะไรต่ออะไรพวกนี้เล็กๆนะฮะ
ครับ ครับ
ผมถึงเรียนว่าเมื่อกี้ว่าไดโนเสาร์ตายอีกพันตัวก็ไม่สามารถเกิดปิโตรเลียมได้มันต้องอยู่ในที่ระดับลึกพอสมควรเพราะนั้นปัจจัยที่หนึ่งเนี่ย
แสดงแสดงว่ามันเป็นพลังงานที่มีจำกัดมาก
โอ้แน่นอนฮะพลังงานไอไอพลังงานที่ผมพูดเนี่ยแก๊สน้ำมันนะเป็นพลังงานที่เรียกว่าใช้แล้วหมดไป
อ่าฮะ อืม
นะครับเพราะฉะนั้นมันมีจำกัด
อืม
นะฮะเพราะฉะนั้นมันต้องหาพลังงานรูปแบบอื่น
คือต้องต้องสร้างต้องแสวงหาพลังงานทางเลือก
ก็ต้องต้อง
แล้วในขณะเดียวกันก็ต้องประหยัดแล้วก็อนุรักษ์พลังงานเต็มที่
โอ้ยเรื่องนี้สำคัญเลยฮะเรื่องประหยัดอนุรักษ์นี่ทำได้เลยประชาชนต้องทำให้เป็นพฤติกรรมนะฮะ
ครับ ครับ
ผมต้องเรียนอย่างนี้ว่าองค์ประกอบที่สำคัญที่ผมพูดเนี่ยก็คือว่าหนึ่งเนี่ยมันจะต้องมีหินต้นกำเนิดซึ่งเป็นหินโคลนหินดินดานอย่างเงี้ยสีเทาสีดำ
ครับ อืม
นะฮะถ้าออกมาแดงแป๊ดอย่างเงี้ยก็แสดงว่ามันไม่มี
ไม่มี
ไม่มีสารอินทรีย์วัตถุ
แล้วทีนี้ที่อ่าวไทยฮะอ่าวไทยนี่มันจะมีโอกาสที่จะขดเอ่อค้นพบเพิ่มเติมไหมฮะ
ก็ยังมีโอกาสนะครับยังมีโอกาสแต่ขอโอกาสในการสำรวจและพัฒนาแต่ที่องค์ประกอบที่ว่าเนี่ยที่ที่เรียนก็คือว่า
ครับ
เมื่อมีสารอินทรีย์วัตถุแล้วเนี่ยมันต้องจมตัวลงไป
ครับ
ลึกอย่างน้อยต้องสามกิโล คืออุณหภูมิเนี่ยอย่างน้อยต้องแปดสิบองศาเซลเซียส
อืม ครับ
นะฮะจริงๆแล้วได้ร้อยองศาก็ยังดี
ครับ
บางแอ่งตะกอนของประเทศไทยเนี่ยตื้นแค่สองกิโล
อืม
เพราะนั้นอุณหภูมิก็ไม่มี
ครับ
นะฮะอันที่สามเนี่ยที่สำคัญที่สุดก็คือต้องมีแหล่งกักเก็บด้วยหมายถึงว่าต้องมีแหล่งกักเก็บ แล้วก็แล้วก็หลังจากนั้นก็มีที่มันต้องมีที่ปิดกั้นนะผมยกตัวอย่างสักแหล่งได้ไหม
ครับ ได้เชิญเลยครับ
ว่าอันนี้เป็น แหล่งที่อยู่ในอ่าวไทยชื่อแหล่งสงขลา
ครับฮะ
นะฮะ อันนี้คือแอ่งตะกอนที่ผมว่านะครับอันนี้นี่คือคือแอ่งตะกอนนะครับ
ครับ
ความลึกตรงนี้ประมาณสี่กิโลกว่า
ครับ
นะฮะไอ้สีเขียวๆที่พูดเนี่ยก็คือหินต้นกำเนิดปิโตรเลียมนะฮะพวกนี้พอจมตัวลงไปเนี่ยร้อน ประมาณร้อยองศา
ครับ
ก็กลั่นตัวออกมาแล้วก็ค่อยๆไหลไปกักเก็บในกระเปาะทรายเล็กๆอันนี้เป็นทรายแม่น้ำ
ครับ
นะฮะที่ผมพูดเพราะฉะนั้นของเราเนี่ยมันเป็นกระเปาะทรายเล็กๆนะฮะแล้วก็ออกมา
ครับคือมันมันกระจายแล้วมันเล็กๆใช่ไหมอ่า
มันเล็กๆเพราะฉะนั้นมันต้องใช้หลุมเจาะแต่ละกระเปาะแต่ละกระเปาะเนี่ยออกมา
ฉะนั้นในแง่การลงทุนในการขุดเจาะนี่จะใช้ต้นทุนที่ค่อนข้างสูง
ค่อนข้างแพง ผมยกตัวอย่างนะฮะเทียบกับพม่า
อืม
แหล่งพม่าปริมาณสำรองอย่างอย่างแหล่งยานนา
ครับ
ที่ปตทสผที่เราผลิต
ไปไปร่วมลงทุนด้วยใช่ไหมฮะ
รวมลงทุนที่ผลิตมาเนี่ยใช้หลุมแค่สิบสองหลุม
ครับ
นะฮะปริมาณสำรองเนี่ยอออยู่ประมาณ หกจุดห้า ที ซี เอฟ
ครับ
แหล่งขนาดนี้ที่บงกฎเราก็ปริมาณสำรองเท่าๆกันเราต้องใช้หลุมสี่ร้อยกว่าหลุม
ครับ
เพื่อจะเจาะแต่ละกระเป๋อออกมา นี่คือปัจจัยที่สำคัญนะฮะที่เกี่ยวข้องนะครับ
ทีนี้ในในส่วนของศักยภาพปิโตรเลียมในพื้นที่อ่าวไทยเนี่ยมันก็มีหลายจุดใช่ไหมฮะ
ครับ
แล้วมันมันมีโอกาสที่จะ พัฒนาเพิ่มได้ไหมฮะโดยเฉพาะบริเวณที่มันใกล้ใกล้ประเทศเพื่อนบ้านที่เราน่าจะตกลงกันได้และเกิดประโยชน์ร่วมกัน
ก็คงต้อง
อย่างมาเลเซียนี่ไม่มีปัญหาถูกไหมฮะ
มาเลเซียตอนนี้เราเป็นพื้นที่พัฒนาร่วมไทยมาเลเซียนะเราก็เริ่ม
ทีนี้ทางทางฝั่งเขมรที่เขาบอกว่าอาจจะเจอน้ำมันก๊าซธรรมชาติอันนี้มันมีข้อมูลยืนยันไหมฮะ
ก็โดยหลักด้านธรณีวิทยาแล้วก็สามารถพูดอย่างนั้นได้นะฮะแต่ก็ต้องเจรจากันเพราะเราก็เจรจากันมาตั้งนานแล้วก็รออีกสักแป๊บหนึ่งแล้วกัน
ครับ
นะครับ
อันนี้ก็หมายความว่าในในทางการเมืองระหว่างประเทศเนี่ยก็ควรจะต้อง
พัฒนา
รักษาความสัมพันธ์ที่ดีแล้วก็พัฒนาร่วมกันใช่ไหม
จำเป็นอย่างยิ่ง
นั่นตรงนั้นจะดีที่สุด
จะดีที่สุดนะก็ใช้ใช้การเจรจา
ครับ
นะก็สามารถทำได้เหมือนเรากับมาเลเซียก็ดำเนินการก็ขออนุญาตชี้นะฮะว่าเมื่อกี้แอ่งตะกอนที่ว่าเนี่ย
ครับ ครับ
อย่างภาคตะวันออกไอ้ภาคเหนือเนี่ย
ฮะ
ที่จะเห็นเนี่ยที่เจอจริงๆคือที่ฝาง
ฮะ
นะฮะที่เหลืออีกหลายแอ่งที่พูดมาไม่ว่าพะเยาแพร่น่าน
ครับ
นะฮะเชียงรายเชียงใหม่ลำพูนเจาะไปหมดแล้วก็ไม่พบนะฮะ
ครับ พักกันสักครู่ครับ
บนถนนที่สองข้างทางเต็มไปด้วยอันตราย คนขับรถอย่างเรายิ่งต้องมีสติ เพราะหน้าที่ของเรา ไม่ใช่แค่ขนส่งสินค้าให้ถึงจุดหมาย แต่ต้องรับผิดชอบให้ทุกชีวิตบนถนน ได้กลับไปหาคนที่รัก อย่างปลอดภัย มาช่วยกันลดอุบัติเหตุบนถนนให้เป็นศูนย์